มีเบรนด์เนมเยอะนะที่นี่อย่างที่เห็นเลยนะคะ หลายๆร้าน ผักผัดพริกแกง แล้วก็เป็ดราดเป็ดทอดนะคะ ข้าวนิดนึง ของโนแมนผัดเนื้อ รู้สึกว่า เหมือนมันจะหลวมไปด้วยซ้ำนะเนี่ย ตัวนี้สวยสีน้ำเงิน รู้สึกว่ามันตัวเล็กไปนิดนึง แต่นี้จะเป็นไซส์ L ให้โนแมนไปเอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โซเฟอร์ เหมือนเดิมต้องขับรถนะ คือตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปนะ บอกตรงนิดเหนื่อยมากเลยนะคะ เมื่อวานกลับมาถึงบ้าน <laughs> กลับมาจากแคมปิ้งนะ เสร็จแล้วก็ไปทำงานนะคะ เพราะว่าเจ้านายเขียนมาถามว่านิดอยากทำงานไหม นิดก็เลยแบบมีอารมณ์หรือเปล่า นิดก็เลยโทรกลับนะคะ ตอนที่นิดตื่นนอนเนาะ ก็บอกคือไม่มีอารมณ์เลยพูดตรง แต่ว่าทำให้ได้ แล้วเขาบอกว่าต้องทำ2ห้อง คือ2ชั้นเลยนะคะ Ferienwohnung ก็คืออพาร์ตเมนต์นะ นิดก็บอกโอเคนิดเดี๋ยวนี้ทำให้ห้องนึง เพราะว่านิดเหนื่อย นิดบอกนิดเหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะ เพราะว่าที่บ้านซักผ้าก็แบบยังกองพะเนินอยู่เลย แล้วเขาก็เลยบอกว่า โอเคไม่เป็นไรแล้วแต่เธอเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวฉันกินอาหารเช้าอิ่มก่อนให้หายเหนื่อยก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวฉันบอกหรือว่าเริ่มทำสักห้องนึงแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวฉันบอกว่าฉันจะทำห้องที่2หรือเปล่า สรุปนิดก็ทำให้เขาจนเสร็จนะ ใช้เวลา2ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าคือมันไม่ได้สกปรกอะไรมากมายนะ คนเขาแบบมาอยู่แค่คืนเดียวเขาบอกนะเขาเล่าให้ฟังนะคะว่ามาอยู่คืนเดียวแล้วก็ check out มาอยู่คืนเดียวแล้วก็ check out อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้นอนทุกเตียง ก็คือนอนแค่แบบ2เตียง3เตียงอะไรเงี้ยเนาะ แต่ละชั้นนะคะ นี่ก็เลยทำให้หมดเลยอะไรเงี้ย2ชั่วโมงครึ่งก็ได้มา35ยูโร คือทุกครั้งที่ได้ทำงานอะ สมมุติเนาะทำ10ครั้งจะมี2ครั้งที่นิดไม่ได้ทิปนอกนั้นเขาให้ทิปนิดตลอดเลย ก็คือมันพอดีเป๊ะเขาก็เลยให้แบบพอดีเป๊ะเนาะ แล้วแบบครั้งนี้ก็เหมือนกันนะ 3-4 ยูโรบ้าง 7-8 ยูโรบ้าง มีครั้งหนึ่งได้ 12.50 เลยนะ ก็คือเขาให้ทิป1ชั่วโมงเลยอะไรเงี้ย คือดีมากอะนิดไม่รู้สึกว่านิด เป็นลูกน้องเขาเป็นเจ้านายอะไรเงี้ยเขาแบบดีมากเลยอะขนาด เราอะเขายังเขียนมาถามนิดมีอารมณ์ไหมอยากทำงานหรือเปล่าวันนี้ว่างไหมอะไรเงี้ยนิดยังแบบเอ้ยดีอะดีกว่าแบบเอ้ยวันนี้มาทำงานนะอะไรเงี้ยไม่นะเขาแบบดีมากเลยนะคะ โนแมนก็บอกแล้วแต่เธอ คือโนแมนบอกว่าถ้ากลับมาจากออสเตรียกลับไปจากเที่ยวเงินเหลือเขาจะพานิดไปช้อปปิ้ง ก็คือเขาบอกอยู่แล้วว่าเขาอยากได้เสื้อใหม่นะคะ เสื้อของบอสอะไรอย่างเงี้ยโนแมนเขาชอบแบบนี้เนาะชอบสไตล์นี้นะคะ แล้วคือเราไปซื้อที่ห้างแถวบ้านมันมีน้อย แล้วแบบคือมันเป็นร้านแบบรวมมิตรเสื้อผ้า นิดก็เลยบอกโอเคงั้นเราก็ไปที่เดิมเนาะก็คือ Outlet Ingolstadt นะคะ Ingolstadt แล้วทีนี้ เขาก็บอกโอเคอะไรเงี้ยนี่ก็บอกโอเคก็แล้วแต่เธอเนาะคือใจจริงนี่ไม่อยากได้อะไรนะนิดอยากได้แค่เสื้อยืดของรีวายกับ ถุงเท้านะคะ แต่ว่าโนมันก็บอกว่าก็เดี๋ยวไปดูก็อะไรเงี้ยก็เลยโอเคนะก็เลยตั้งใจว่าจะไปดูแล้วคลิปที่แล้วที่นิดบอกกันเนาะว่า โนมันเขาอยากได้ของเขาเองก็นี่แหละนะจะไปซื้อนะคะแล้วก็บังเอิญว่ามีเพื่อนๆเขียนมาในคอมเมนต์นะคะว่าอยากเห็นตอนนี้ไปช้อปปิ้งเดี๋ยวเมาส์มอยนิดนึงนะหลายคนอาจจะเบื่อนะคะก็ไม่เป็นไรนะเปลี่ยนช่องไปก่อนเนาะ เมาส์มอยกันนะคะ นิดก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวนิดพาไปช้อปปิ้งพาไปด้วยเนาะเพราะว่าคราวที่แล้วไม่ได้พาไปนะคะก็เลยเดี๋ยวครั้งนี้พาไปนะแต่ว่า จะซื้ออะไรบ้างจะได้อะไรบ้างหรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะก็ดูก่อนนะคะไปค่ะถ้าไงเดี๋ยววันนี้ไปช้อปปิ้งกับพวกเรานะ ถึงแล้วรถกำลังจอดด้วยตัวเอง นิดลืมบอกไปเลยนะว่าเลิกงานกลับมานี้ยังไม่ได้กินข้าวนะคะก่อนอื่นเลยนิดจะต้องไปหาอะไรกินเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองครึ่ง ถือว่าคนเยอะนะคะ ที่นี่เปิด 10 โมงเช้านะ จนถึงน่าจะ 2 ทุ่มหรือเปล่า บรรยากาศข้างนอกวันนี้ก็ครึ้มๆรอโนมันเข้าห้องน้ำแบรนด์ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะมีเยอะแยะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เข้านะจะเข้าร้านประจำมากกว่านะคะ ไปค่ะอย่างที่บอกนะว่าไปหาอะไรกินกันก่อนเลย บอกตรงๆหิวสุดๆหิวจะกินสามีแล้วเนี่ยบอกโนแมนนะอย่างง้องแงงนะวันเนี้ยเดี๋ยวกินก่อน ไม่กินหรอก ไม่กินโนแมนหรอกวันนี้โนแมนใจดีเราเข้าด้านหน้าสุดแต่ว่าร้านอาหารจะอยู่ นู่นเลยนะคะก็เลยต้องเดินไกลนิดนึงแต่ว่ามันจะมีร้าน Imbiss เล็กๆอยู่นะแต่ว่าอยากกินอาหารแบบ กึ่งกึ่งไทยกึ่งกึ่งฝรั่งนะคะคือจริงๆแล้วมันเป็นอาหารเอเชียแหละแต่ว่ารสชาติมันจะออกไปทางฝรั่ง มีแบรนด์เนมเยอะนะที่นี่อย่างที่เห็นเลยนะคะหลายๆร้าน Michael Kors นะ แบรนด์ที่นี่ชอบเลยนะคะแบรนด์นี้ บรรยากาศในร้าน นี่เป็นเมนูอาหารที่นี่เขาก็มีหลากหลายนะคะ วันนี้นี่ตั้งใจว่าจะกินเป็ดทอดแต่ว่าเป็นผัดผักรวมเนาะเหมือนแกง
Okay, also hat die Milch
แดงนะคะแล้วก็เป็ดราดเนาะจานละ 19.40 ยูโรส่วนโน มันบอกว่าจะกินเนื้อนะนี่ไม่แน่ใจว่าอันไหนนะคะที่โนมันเขาเลือก
Da oben
โอเคเดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวคอยดูนะคะว่าน่ากินหรือเปล่า มาแล้วเมนูของนิดคือเร็วมากสั่งไปไม่ถึง10 นาทีได้แล้ว ผักผัดพริกแกงแล้วก็เป็ดราดเป็ดทอดนะคะข้าวนิดนึง ของโนแมนผัดเนื้ออุ้ยน่ากินเหมือนกันนะโนแมน ไม่เอาจำไม่ได้หรอว่าตัวเองสั่งอะไร <laughs> น่าจะเป็นแบบใส่ขิงหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะโนแมนไม่แน่ใจนะแต่นิดถูกแล้วนะคะ นี่รู้สึกว่ามันมีรสหวาน แล้วก็ที่นี่น่าจะเป็นร้านของคนเวียดนามมากกว่านะ เพราะเมนู คือมันไม่ได้แบบบ่งบอกภาษาไทยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอาหารเอเชียแหละเนาะ ก็อร่อยดีนะ มันจะออกหวานนะคะ อย่างที่บอกแต่ว่าอร่อยนะ Schmeckt gut นะ โนมันก็บอกอร่อย ทีเนี้ยมีแรงช้อปปิ้งต่อละ ร้านแรกที่นิดจะเข้าก็คือร้านนี้เลยนะคะ โทมี่ วันนี้นิดอยากได้เสื้อกันหนาวสไตล์แบบนี้นะคะ ก็คือไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมาก แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบทรงยาวนะ ก็คือเลยก้นประมาณนี้นะคะ แต่ว่านิดอยากได้แบบสั้นๆนะ ประมาณเอวนะคะ ตัวนี้ยาวก็จะอยู่ที่ 174.90 แต่นิ่มอยู่นะ เนี่ยอย่างเสื้อกันหนาวตัวนี้จะเป็นแบบเอวสั้นนะ นิดอยากได้แบบนี้นะคะ อันนี้ตัวเท่าไหร่ไซส์ M 138.90 อยากได้สีดำหรือไม่ก็สีน้ำเงินนะ ตัวนี้มันเฮ้ยแต่มันก็เข้ากับกระเป๋านะ เออ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวต้องลอง เนี่ยประมาณนี้ อันนี้นิดเอาไซส์ M มาลอง รู้สึกว่า เหมือนมันจะหลวมไปด้วยซ้ำนะเนี่ย หรือว่าพอดี ต้องถามโนแมนนะ คือนี่รู้สึกว่าสีน้ำตาลมันแปลกๆนิดนึงนะคะ ปกติไม่ค่อยใส่สีน้ำตาลอ่อนแบบเนี้ย นี่เป็นของโนแมนที่โนแมนได้นะคะ ก็มีเสื้อแขนสั้น เสื้อแขนยาวเนาะ แล้วก็ของนิดนะคะ เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนนะ เดี๋ยวนี้ไปดูเสื้อยืดต่ออยากได้ของรีวายนะคะ อยู่ข้างหน้า มาดูเสื้อ ตอนนี้อยู่ที่ร้านรีวาย สีดำก็สวยนะ ได้แล้วนี่ได้มาทั้งหมด 4 ตัวนะคะสำหรับลองเนาะ มีทั้ง M แล้วก็ L นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ M คือมันพอดีพอดีเลยนะ ก็คือห้ามอ้วนนะคะ โนแมนบอกโอเคอะพอดี ก็คงต้องเอานะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ L รู้สึกว่าตัวนี้จะดูหลวมไปเลยนะคะ เมื่อกี้จะดูสวยกว่าเนาะ ตัว M นะ โอเค แต่ว่าอันเนี้ยคือสีขาวนี้ไม่เห็นมีตัวไซส์ M แล้วนะ นี่เห็นแต่ไซส์ L ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยหยิบมา แต่ว่าสีชมพูมีไซส์ M กับ L นะ เดี๋ยวมาลองดู ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ M นะคะ ก็จะดูพอดีตัว เดี๋ยวโนแมนไปดูสีขาวไซส์ M อีกทีนึงนะ ไม่รู้มีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนี้จะลองไซส์ L ด้วยนะ ข้างหลัง นิดว่าจริงนะคะไซส์ L จะดูใหญ่ไปจริงๆ มันจะดูโคกคากนะ มันจะดูไม่รัดรูปนะคะ โอเค งั้นสรุปเอา M ทั้งหมดเลย ต่อไปก็จะไปดูร้านข้างหน้าก็คือบอสนั่นเองนะคะ หนูมันได้หนึ่งถุง นี่ได้หนึ่งถุง นี่ได้เสื้อยืดมาสองตัว เดี๋ยวนี้ให้ดูอีกที่บ้านอีกทีนึงแล้วกันเนาะ จะได้รู้ว่านี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่เห็นแล้วนี่ถูกใจตัวนี้นะสำหรับผู้ชายนะคะ ให้โนมันไปลองแล้วนะ หนูมันเอาไซส์ M ไปนี่บอกให้เอา L ไปเขาไม่เชื่อ อันนี้ 39.95 ราคาดีงามมาก ถูกนะคะ อันนี้ แอบดู <laughs> หนูมันเอามาลองสองตัว เสื้อยืดกับเสื้อเชิ้ต สีน้ำเงินกับสีแดง <laughs> โอเค หันหลังสิ ตัวนี้สวย สีน้ำเงิน พุงใหญ่นะเราอะแต่สวยสวยตัวเนี้ย สีขาวมันเปื้อนง่ายแต่มันสวยอยู่นะ แล้วที่บ้านยังไม่มีเลยยี่ห้อนี้ Komm her. โอเค สวย แล้วก็ไซส์ L นะคะนี้ แต่โนมันไม่ถูกใจ โนมันบอกว่าตัวใหญ่อันนี้ไซส์ L แต่สวยอยู่ ถ้าซักแล้วเดี๋ยวก็หดไปนิดนึง โอเคอยู่นะคะนิดว่า ได้สีน้ำเงินสองตัวแล้วสีขาวโนมันเอาไปเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอีกนะคะ สรุปวันนี้จะได้สีน้ำเงินสามตัวเลยหรือเปล่า แอบซุ่ม สวย อือฮึ Umdrehen เนี่ยสวยตัวนี้โนมันใส่อ่ะคือคล้ายสีที่บ้านนะ แต่ก็โอเคนะคะ โนมันเขาใส่สวยอ่ะ จะได้โละที่บ้านออก โอเค โอเค เรียบร้อย ตรงนี้เป็นพวกกางเกงใน หนูมันกำลังรอจ่ายเงิน เหมือนฝนจะตกนี่จะไปดูเสื้อกันหนาวอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านประจำที่เคยซื้ออ่ะ อะไรนะ เวเลนสไตน์หรือเปล่าเวเลนสไตน์อะไรสักอย่างหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ละ นี่มันลองเสื้อรู้สึกว่ามันตัวเล็กไปนิดนึง แต่นี้จะเป็นไซส์ L ให้หนูมันไปเอาไซส์ XL มา เนี่ยตอนนี้นิดลองใส่ไซส์ L นิดว่ามันคับไปนะ ตรงแขน แต่หนูมันบอกโอเคอยู่นะ ก็เลยจะลองไซส์ XL นะคะ หนูมันบอกไม่โอเคนะคะ ส่วนตัวนิดก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงเหมือนกันนะ ไม่รู้สิ มันจะรัดช่วงแขนนะ อันนี้จะเป็นไซส์ XL อย่างที่บอกนะคะ นี่เป็นถุงช้อปปิ้งของพวกเรา นิดโทรถามเด็กๆว่าอยากกินอะไร ฟิโอน่ากับซาร่าบอกว่าอยากกินเบอร์เกอร์คิง ก็เลยเดี๋ยวแวะซื้อให้นะคะ ได้แล้วนี่เป็นเบอร์เกอร์คิงของเด็กๆนะคะ ก็มีchili cheeseburger มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็chicken nugget ของน้องซาร่า ต่อไปก็ว่าจะไปซื้อของสดเข้าบ้านนิดหนึ่ง อันนี้เป็นผักที่น้องฟิโอน่าฝากซื้อนะคะของนิดมีมะเขือเทศนะ น้องฟิโอน่าจะทำเมนูอะไรก็ไม่รู้นะคะ ให้นิดซื้อแตงกวามาหนึ่งลูกของนิดลูกหนึ่งนะแตงกวา ต้นหอมอะโวคาโด2ลูก แล้วก็พริกหยวก2ลูกแล้วก็สลัดอีกนะคะ ที่น้องฟิโอน่าอยากได้ สลัดอยู่นี่ แล้วก็มีแครอทอีกนะที่น้องอยากได้ หัวละ49เอาหัวหนึ่งแล้วกัน อุ้ยอันนี้เลยที่นิดอยากได้อุ้ยเหลือแพ็คสุดท้ายละ มาเจอขนมปังตรงนี้ เดี๋ยวนิดเอาโปรดไปห่อหนึ่ง เอาไปตุนไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็น้ำส้ม โอเค ยังเหลือแครอทนะที่ไม่ได้ ไม่มีแครอท ยิ่งดูก็ยิ่งเยอะนะ ได้สเต็กเนื้อวัวไปอีก2ชิ้น โนแมนบอกมาดูอาหารเช้า ไม่รู้จะซื้ออะไร ไส้กรอกเต็มเลยนะคะที่เยอรมัน น้องมันไปได้อาหารเช้ามาแล้ว ไม่รู้อะไรบ้าง นี่เลย แป๊บเดียวก็ครึ่งตะกร้า ไปค่ะ คิดว่าพอแค่นี้นะ ไม่ได้เอาถุงใส่ของมานะ วันนี้ต้องซื้อถุงใหม่ มาค่ะ มาเปิดถุงช็อปพร้อมกันนะ เมื่อวานนี้ไม่มีเวลานะคะ วันนี้เนี่ยก็เลย มาชวนเปิดถุงช็อปกันนะ วันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะว่านิดลองเสื้อยืดของร้านรีวายนะคะ นี่ได้มา2ตัวสีดำกับสีส้ม นี่เป็นใบเสร็จนะคะ Outlet ก็จะเป็นอะไรที่รู้ๆกันเนาะว่ามันเป็นร้านที่ลดราคานะคะจากปกติเนี่ยอยู่ที่ 29 ยูโร 95 นี่ซื้อมาตัวละ 20 ยูโร ถือว่าไม่ได้ขึ้นราคานะ ทั้งที่ทุกอย่างแพงขึ้นนะคะ นี่เลยเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะ 2 ตัวก็ 40 ยูโรนะคะ นิดใช้เงินจากการที่นิดไปทำงานมานะ คือนิดไปทำงานได้มา35 ยูโรนะคะ 2 ชั่วโมงครึ่งเนาะเขาให้ติปนิดมาด้วยนะคะ แล้วก็นิดออกเอง 5 ยูโร ก็จะเป็นความทรงจำเนาะที่นิด ทำจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะ นี่เลย เป็นไซส์ M เนาะ คืออาจจะเห็นว่านิดมีอยู่แล้วนะ เพราะนิดชอบใส่นะคะ แล้วเขาแบบเกิดแบบบางตัวก็เป็นรูนะ แล้วก็บางตัวก็ตรงเนี้ยจะเป็นแบบสีซีดลงนะคะ เพราะว่าซักอะไรอย่างเงี้ย ซักอบแห้งเนาะ มันก็จะซีดตรงนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับมีแบบไม้แขวนเสื้อหรือเปล่า มันก็จะเป็นแบบด่างๆ นี่ก็เลยแบบอยากได้ใหม่นะ ก็ไปซื้อมาเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยคือมันยังใหม่อยู่เนาะ ตรงนี้มันก็เลยจะสีแจ่มนะคะ แต่ว่าตัวเก่าน่ะสีมันก็จะอ่อนลงแล้วนะ ก็ได้มา1ตัวนะคะ แล้วก็ได้เป็นแบบสีส้ม คืออันนี้นิดยังไม่มีนะ เพราะว่าปกติที่ซื้อก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ แต่ว่าสีขาวมันไม่มีไซส์ M นะ มีแต่ไซส์ L นี่ก็เลยไม่ได้เอามานะคะ แต่ว่าตัวนี้มีไซส์ M นะ ก็เอามา1ตัวเป็นสีส้มอ่อนนะคะ รีวาย ก็คือเนื้อผ้ามันเหมือนกันเลยนะ แล้วก็ราคาเหมือนกันด้วยนะคะ ตัวละ20 จาก 29ยูโร95เหมือนกันด้วยนะ นี่เลยนะคะไซส์ M คือชอบใส่เพราะมันสบายเนาะแล้วก็มันมียี่ห้อของรีวายอยู่นะคะ แล้วส่วนตัวชอบมากจริงนะก็ไปซื้อมาเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นนิดก็จะซื้อเสื้อยืดซะส่วนใหญ่นะเพราะนิดชอบใส่นะคะ แล้วก็อยู่บ้านอะไรเงี้ยแม่บ้านเนาะ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ อย่างใส่ไปที่อื่นก็ได้อยู่นะ มันก็สวยนะคะ ก็ได้มาเนาะ ต่อไปก็จะเป็นของโนเมนนะคะ ถุงใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่นะ ของโทมี่นะคะ อย่างแรกที่โนแมนเขาได้มาก็เป็นกางเกงในนะคะ แบบ3ตัวในกล่องเดียวนะ อันนี้อยู่ที่ 27ยูโร90นะคะ นี่เลย ก็มีสีขาว สีเทา แล้วก็สีน้ำเงิน โนแมนเขาต้องเปลี่ยนบ้างแล้วนะ เพราะว่าตัวเก่าๆเนี่ยตัวเอวอ่ะมันจะมีแบบเหมือนด้ายหลุดลุ่ยบ้างอะไรเงี้ยเนาะ ก็ต้องซื้อใหม่นะคะไหนๆได้ไปแล้วก็จัดไปเลยแบบกล่อง3ตัวนะ แล้วก็คือนิดอยากได้ถุงเท้าเพราะว่านิดเคยซื้อแล้วแล้วนิดชอบนะคะ แต่ว่าที่นิดมีอยู่ที่บ้านเป็นสีชมพู สีเงิน แต่อันนี้จะเป็นแบบสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นแบบเกล็ดเงินตรงนี้ คือนิดใส่แล้วไม่หยาบไม่ระคายเคืองเลยนะคะนิดชอบนะนิดก็เลยซื้อมาอีกนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบคนละสีเนาะ แล้วก็เป็นแบบสีแดงเลือดหมู สีขาวแบบธรรมดานิ่มๆนะคะ คือนิดซื้อมาตุนเอาไว้ใส่หน้าร้อนนะ ไม่ใช่ซื้อแบบสำหรับหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าคือนิดใส่แล้วนิดชอบแล้วเราไม่ค่อยได้ไปบ่อยๆนะ ที่ outlet เราจะไปแบบปีละครั้งสองครั้งมากสุด3ครั้งเลยอ่ะแบบอั้นๆเลยนะ <laughs> 3ครั้งนะคะ เพราะมันไกลบ้านเนาะ ก็ได้มาแบบแพ็ค3คู่นะคะนิดได้มาทั้งหมด3แพ็คเลยนะเพราะนิดชอบนะคะ เพราะอีกอย่างมันคนละสีกันด้วยเนาะ อันนี้เป็นสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำเงินเข้มเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเข้มคนละแบบนะ เนี่ย จริงๆแล้วมันคนละแบบหรือแบบเดียวกัน คือถ้าดูด้วยสายตาอันนี้จะเข้มกว่านะคะ อันนี้จะอ่อนกว่านิดหน่อยเนาะ ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะคะจะเป็นไซส์ 35 39 นะ อันนี้แพ็คละ 11ยูโร90 แบบ 3 คู่นะคะ อันนี้ก็เท่ากันนะ แต่ว่าคนละสีอย่างที่นิดบอกนะคะ มีแบบสีคละกันเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ เนื้อผ้าธรรมดานะ อันนี้เนื้อผ้าธรรมดานะคะ สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวแดงนะ จะไม่มีเกล็ดเงินนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยมันเนี่ยเป็นสีเงินแบบนี้แล้วกันเนาะ อันนี้อยู่ที่6ยูโร20ก็โอเคนะคะ ก็เหมือนราคาตามร้านทั่วไปนะ แต่ว่ามันเป็นแบรนด์เนมอะที่อื่นนี่ก็ซื้อประมาณนี้เหมือนกันนะ6ยูโร10ยูโรสำหรับ2คู่ แต่เนี้ยเขาลดราคาเพราะมันเป็นที่ outlet เนาะ แล้วก็มียี่ห้อด้วยนะคะ คือยี่ห้อมันจะอยู่ตรงนี้นะ เวลาเราใส่อะ เนี่ย เห็นไหม คือมันสวยนะคะ แล้วนิ่มด้วยนะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็โนเมนได้ อันนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ โนเมนเขาอยากเปลี่ยนก็ คือกระเป๋าสตางค์เก่าของโนเมนอะตอนแรกใช้เป็นหลุยส์วิตตองเนาะ แล้วมันเริ่มแบบชำรุดนิดก็เลยบอกว่าโอเคไม่ต้องใช้แล้วใช้อันอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย โนแมนเขาก็มีอันเก่าอยู่ที่บ้าน แต่ว่ามันเป็นใหม่นะ คือน้องชายเขาซื้อให้แล้วมันเป็นแบบกระเป๋าที่แบบไม่มีเหรียญ ก็คือใส่เหรียญไม่ได้ไม่มีช่องใส่เหรียญนั่นเองนะคะ แล้วเขา ซื้อ คือเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ไม่มีช่องใส่เหรียญนะ เดี๋ยวนะ คืองงอ่ะ ซื้อใหม่แต่แบบไม่มีที่ใส่เหรียญทุกคน แล้วซื้อมาทำไมเนี่ยงงมากเลยนะ เอาจริงดิ นี่เลยคือโนแมนเขาใส่บัตรแล้วนะคะ ต่างๆ แต่ทีนี้ว่ามันแบบมันไม่มี ตังก็ไม่มี <laughs> คือไม่มีที่ใส่เหรียญเหมือนกันนะ แต่โนแมนเขาบอกว่าเขาชอบ เขาเห็นแล้วเขาชอบซื้อมา นี่เลยนะคะ ของยี่ห้อเดียวกันเนาะโทมี่ อันนี้นิดไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ ซื้อเองเลือกเองบอกชอบนะ 45 ยูโร 90 นี่เลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยากเปลี่ยนตามนี้เลยนะคะ เขาบอกเขาชอบก็โอเคเนาะถ้าชอบ แต่มันก็ดูแน่นหนาดูโอเคนะ ไม่นิ่มเลยนะคะ มันดูหยาบๆก็แสดงว่ามันน่าจะทนนะ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะคะ คือจะไม่ถลอกง่ายนั่นเองนะ ความหมายที่นิดพูดถึงนะคะ ถ้ามันนิ่มมันอาจจะแบบ ถ้าเราขูดปุ๊บมันจะมีรอยเนาะ แต่อันนี้ก็โอเคนะคะ ถ้าโนแมนเขาชอบก็สไตล์ผู้ชายนะ เราก็ได้เสื้อมานะคะ หมดแล้วนะในถุงนี้ ก็ได้เสื้อยืดมาแบบแขนยาวแล้วก็แขนสั้นนะคะ เสื้อเชิ้ตสีเนาะไม่ใช่เสื้อยืดนะคะ เนี่ยก็จะมีตรงปกคอ นิดบอกโนแมนปกติเธอไม่ค่อยใส่เสื้อแขนยาวนะ เธอซื้อแล้วเธอจะใส่จริงๆหรอ เพราะมันแพงโนแมนก็บอกใส่แต่ฉันจะใส่อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ ที่บ้านมีหลายตัวมากเลยนะ แบบแขนยาวแต่ไม่ยอมใส่นะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ตัวนี้อยู่ที่ราคา 62 ยูโร 90 ไซส์ L นะ โนแมนซื้อมา คือบางตัวเขาก็ใส่ไซส์ M บางตัวเขาก็ใส่ไซส์ L นะคะ แต่อันเนี้ย L เลยนะ ก็ลองแล้วก็สวยนะคะ คือเขาลองแล้วเขาสวย เขาไม่ได้ให้นิดดูก่อนเลยนะ เพราะว่านิดมัวแต่ไปเลือกเสื้อกันหนาวนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะ นี่เลย แขนยาวของทอมมี่ เดี๋ยวก็เห็นโนแมนตอนที่เขาใส่ไปเที่ยวนะ เขาคงไม่ได้ใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็เสื้อยืดอย่างที่บอกนะคะ เป็นแบบแขนสั้น อันนี้สวยนะ คือโนแมนเขาจะใส่สีน้ำเงินสวยอะขึ้นอะครั้งนี้ได้แต่สีน้ำเงินมาทั้งหมด น่าจะ5ตัว หรือไม่ก็4ตัวนะคะ สีน้ำเงินหมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> หรือว่าสี คือเขาลองเยอะนะ ลองสีขาว สีแดง สีดำ แต่ว่าที่ได้มาส่วนใหญ่น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่เลย ตัวนี้ก็สวยนะ แล้วก็ของยี่ห้อนี้ รู้สึกว่าโนแมนเขาจะมีแบบ มีแต่เสื้อแบบ เสื้อคลุมอะไรอย่างนี้นะ เสื้อกันหนาว แต่ว่าเสื้อยืดน่าจะซื้อเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ ต่อไปเป็นของ Hugo Boss เนาะ เดี๋ยวนี้แกะก่อนนะคะ เนี่ย อันนี้ก็สีน้ำเงินหมดเลยจ้าใช่จริงด้วยนะ 5 ตัวนะคะ โนแมนได้มา หมดแล้ว จากร้านโทมี่เนี่ย โนแมนเขาจ่ายไป คือแล้วเขาได้ลดราคาอีกนะ จาก 200 กว่ายูโรโนแมนจ่ายไป 196 ยูโร 74 เซนต์ นี่เป็นใบเสร็จนะคะ จากร้านโทมี่เนาะ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าลดอะไรเหมือนกันนะ จาก 200 เศษๆนะคะ ก็ลดไปเหลือ 190 เศษๆนะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ จากร้าน บอสเนี่ย โนแมนจ่ายไป 134 ยูโร 85 เซนต์ ก็ตามนี้เลยนะคะ คือรายการซื้อของมีนิดเดียวนะ นอกนั้นก็มีแต่แบบอะไรก็ไม่รู้เนาะ นี่เลยก็พับให้ดูสั้นๆนะคะ ได้มาทั้งหมด 3 ตัวนิดไม่ได้อะไรเลยนะ คือเขามีอยู่นะคะ แผนกผู้หญิงอะแต่นิดไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ามันไม่เข้ากับตัวนิดอะน่าจะเป็นเพราะว่านิดอ้วนขึ้นแล้วมันใส่อะไรก็ลำบากนะคะ นี่เลยโนมันได้มาตัวแรก เสื้อยืดคือนิดไปหาแล้วให้เขาลองเนาะ มันก็จะง่ายนะคะ อันนี้เป็นไซส์ M นะ แต่ดูตัวใหญ่มากเลยนะคะ คือนิดชอบอะนิดบอกเลยนะว่า ใส่เสื้อสวยๆ ห้ามทาสีบ้านเด็ดขาดนะ ให้เปลี่ยนเสื้อก่อน เพราะว่าเสื้อของโนแมนแต่ละตัว คือราคาสูงแล้วเขาก็ชอบใช้ทำงานที่บ้านอะแล้วมันก็เปื้อนตรงนั้นเปื้อนตรงนี้เนาะ ก็ใส่ไปเที่ยวไม่ได้นะคะ ครั้งนี้นี่บอกถ้าไม่ระวังนะโดนแน่เลย <laughs> นี่เลยก็ได้มา1ตัวนะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 39 ยูโร 95 อันนี้ลดแล้วนะ จาก 69 95 เลยนะคะ นี่เป็นเสื้อยืดนะ สีน้ำเงิน ตัวที่2ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเสื้อยืดสีน้ำเงิน คือสวยอะนี่เห็นน้องมันเขาใส่แล้วสวยนี่ชอบมากเลยนะคะ นี่ ตัวนี้อยู่ที่ 39 ยูโร 95 จาก 59.95 ไซส์ L คือแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะ บางตัวก็ M บางตัวก็ L แต่ว่าใส่แล้วหลวมนะคะ นี่เลย สวยเนาะตัวนี้แบบ คือชอบมากเลยนะคะ ตัวต่อไปเป็นเสื้อเชิ้ตคล้ายๆกับมีอยู่ที่บ้านเลยนะ แต่ว่าโนแมนเขาแบบ คือมันชำรุดเพราะว่าแมวข่วนบ้าง คือมันเป็นขุยเนาะ เพราะว่าแมวเขาดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็บางตัวก็แบบ ปกคอเสื้อเริ่มซีดนะ เพราะว่ามันใช้งานบ่อยนะคะ จริงๆแล้วโนแมนเขาซื้อแบบปีหนึ่ง2ปี ปีครึ่งอะไรเงี้ย ก็จะซื้อใหม่เรื่อยๆ แล้วก็สลับกับของเก่า ก็คือจะโละของเก่าออก แล้วก็ซื้อของใหม่ มันก็เลยจะคล้ายๆกับตัวของเก่านะคะที่มี ตัวนี้อยู่ที่ 54 ยูโร 95 ราคาดีด้วยนะ จาก 79 ยูโร 95 คือเขาจะขีดค่าราคาเก่านะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ L สวยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ ก็จะคล้ายๆกับที่บ้านที่เคยมีเนาะเนี่ย เวลาเห็นโน้มันใส่เขาจะชอบใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือเนื้อผ้ามันสวยด้วยนะ แล้วก็จะดูแบบเงาๆนิดนึงนะคะ ตามนี้เลย คือตัวไหนโนมันเขาใส่สวยนี่ก็อยากให้เขาซื้อเนาะทั้งที่มันเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็แต่ว่าข้างหน้ามันก็ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเอาจริงๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ใส่สวยนะคะ นี่เลย แล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดจาก Ingolstadt นะคะ Village เนาะที่เราไปกันมา แต่ว่าเออนี้ไปแวะร้านเนตโต้แล้วก็โรสมันด้วย แต่ว่าที่โรสมันนี้ไม่ได้พาถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวนี้ให้ดูนี้ได้อะไรมาบ้างนะ แล้วก็ ที่ร้านเนตโต้นี้ไม่ได้ให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบซื้อกับข้าวปกติเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าของใช้ต่างๆแล้วกันนะคะ จากร้านโรสมันนี้จ่ายไป 45 ยูโร 11 เซนต์ นี่เลยนะคะ ก็ได้ลดราคา 10%เนาะ ก็มีทั้งของใช้แล้วก็ของกินด้วยนะคะ เออนิดได้ tattoo brow มาสำหรับเขียนคิ้วนะ ก็เป็นแบบเหมือนสักเนาะ tattoo นะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันนะ แต่ว่ากล่องอะเขาจะเขียนว่าอยู่ได้ 3 วันนะ คือมันก็จะมีแบบด่างๆไว้บ้างถ้าเราล้างหน้า แปรงฟันช่วงเช้าช่วงเย็นนะ เออนี่ก็จะเติมนิดนึงนะคะ ที่ออสเตรียอยู่ที่ประมาณ 14 ยูโรเศษๆนะต่อ 1 กล่องนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยถือว่าราคาถูกนะ ที่เยอรมันนี่ก็เลยจัดมาตุนไว้ที่บ้านนะคะ กล่องละ 11 ยูโร 99 แล้วก็คืออย่างที่นี่บอกว่านี่ได้ลด 10%นะ มันก็จะถูกลงไปอีกนะคะ ก็ตุนไว้ คือนี่จะใช้สีmedium brown สีตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้นี่ทาตั้งแต่2-3วันที่แล้วแล้วนะ แล้วก็เวลานี้จะออกกล้องนี่ก็คือเติมนิดๆหน่อยๆตรงที่แหว่งเวลาเราล้างหน้า ก็ใช้ตัวนี้เติมแล้วก็รอ 20 นาทีนะคะ แล้วก็ลอกออก คือมันง่ายมากๆเลยนะนี่ชอบนะคะ ก็เอาให้ดูนิดนึงเนาะเผื่อใครหลายคนก็เคยถามนะว่าเอ้ยนิดสักคิ้วหรออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะนี่ใช้แบบนี้ แล้วก็ได้ลิปสติกมา อันนี้นี่ซื้อมาลองแล้วนะคะ นี่ชอบมากเลยแล้วก็2ยูโรเศษๆนะ ราคาดีงามนะคะเพราะว่าที่โรสมันอย่างที่บอกว่าลด 10%เนาะที่อื่นก็จะไม่ลดนะคะ หรือว่าเราก็ต้องซื้อตอนที่เขาลดราคา แต่ว่านี่ก็ไม่ได้ตามอ่ะอันนี้คือไปซื้อปุ๊บแล้วก็ได้ลดเลย 10%นะคะ ก็ได้สีชมพูอ่อนกับสีออกสีชมพูเข้มๆมาอย่างละ1กล่องของลาเบลโลนะคะ แล้วก็ได้แปรงสีฟัน อันนี้โนมันหยิบมานะ แบบแข็ง1อันนะคะ และนี่ก็ได้กระปุกใส่ของมา1กระปุกนะคะ แต่ว่าคืออันนี้มันเป็นกระปุกใส่ของ แต่ว่านี้ตั้งใจว่าจะเอามาใส่แปรงสีฟันยาสีฟันนะ เนี่ยแล้วก็เอาตั้งในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าอันเก่าข้างล่างมันเริ่มชำรุดเพราะเวลานี้ล้างทำความสะอาดแล้วมันหลุดมือนะ มันก็เลยบิ่นนะคะ ตรงช่วงด้านล่างนะอันนี้นี่ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนนะคะ แล้วก็คือมันสวยอะนี่ชอบมากเลยนะ มันเอาไว้ใส่ของกินก็ได้ใส่ของอะไรก็ได้ แล้วก็อย่างที่นี่บอกว่าเอามาตั้งในห้องน้ำก็ได้อะนี่คือส่วนตัวที่นี่ชอบนะคะ แล้วก็มันเป็นสีเทาอ่อน มันก็เข้ากับห้องน้ำห้องที่บ้านเรานะ แล้วก็มีฝาด้วยนะคะ แต่ฝานี้อาจจะเอาไว้ใช้ปิดอย่างอื่นก็ได้นะ ที่เขาสามารถปิดได้นะคะที่บ้าน เนี่ย ชุดนี้อยู่ที่น่าจะ5ยูโรนะ4ยูโร99นะคะ เนี่ยราคามันไม่แพงเลยนะ แล้วก็ลดไป 50 เซนต์อะ10ยูโร10%เนาะ ก็จาก100ยูโร 10%ก็10ยูโรอะไรเงี้ยเนาะ จาก5ยูโรก็ประมาณ 50 เซนต์นะคะ นับง่ายๆคร่าวๆ สวยนะนี่ชอบนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ได้มาก็เป็นกาแฟนะ คืออย่างที่บอกว่าร้านนี้มีทั้งของกินแล้วก็ของใช้นะคะ คืออันนี้นิดเอาไปกินที่แคมปิ้งแล้วมันใกล้จะหมดแล้ว แล้วบังเอิญว่านิดไปซื้อของแล้วนึกได้พอดีนะ ก็หยิบมา1กล่องนะคะในนี้ราคาไม่แพงด้วยนะ2ยูโรเศษๆนะคะ มีทั้งหมด25ซองนี่เลย ถ้าใครอยากลองชิมนะก็ไปซื้อได้นะคะ คือนิดว่ามันโอเคเลยนะสำหรับพวกเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วนี่คือทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ